สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่สิบสองของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่ปลาชาวราศีนี้เป็นคนที่มีเนื้อแท้เกี่ยวกับอารมณ์เป็นคนซื่อตรงนะครับด้วยดาวเกตที่เป็นดาวประจำราศีจึงทำให้คนที่เกิดราศีมีนนี้เป็นคนที่ยึดถืออุดมการณ์เป็นอย่างมากเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับ และมีความพร้อมทางด้านร่างกายและสติปัญญานะครับเวลาที่พวกเขาจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือบททดสอบเข้ามาในชีวิตอาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามเป็นอย่างมากเพื่อที่จะก้าวผ่านปัญหาแต่ละอย่างไปได้นะครับชาวราศีนี้มีเพื่อนฝูงมากมายเนื่องจากว่าเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายดังนั้นจึงมีเพื่อนที่มีความแตกต่างกันในหลายๆชนชั้นออกไปนะครับชาวราศีนี้จุดพิเศษคือเป็นคนที่เสียสละนะครับพวกเขามักจะพอใจในสิ่งที่ได้ทำได้ตัดสินใจทำไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่อาจารย์ได้มาทำคลิปเติมกำลังใจให้กับกัลยาณมิตรนะครับวันนี้ขออนุญาตมาในหัวข้อเงินทองกำลังจะเข้ามาดวงท่านพ้นเคราะห์แล้วนะ เช่นเคยนะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาข้างในเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะครับว่าพลังงานในวันนี้จะตรงกับท่านไหมนะครับ เช่นเคยนะครับคลิปแบบนี้เป็นคลิปสุ่มพลังงานนะครับดังนั้นแล้วอาจจะมีตรงกับบางท่านแล้วก็ไม่ตรงกับบางท่านนะครับขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังเก็บแต่สิ่งที่ดีกลับไปนะครับ เอาละครับอาจารย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนให้กับทุกท่านนะครับจากไพ่เช็คพลังงานนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้จงเผยพลังงานในวันนี้ออกมาให้ตรงกับคนที่มีโอกาสเข้ามารับฟังด้วยนะครับ เอาละครับพลังงานที่ได้ในวันนี้นะครับที่อาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานขึ้นมา มันเป็นพลังงานของคนที่มีบุญวาสนามาเกิดนะครับ เป็นพลังงานดวงชะตาเขาเรียกว่าดวงแข็งมากนะครับ อาจจะพูดได้ว่าเป็นแมวเก้าชีวิตก็ว่าได้ จะขอขยายความนะครับ ดวงชะตาพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้มันเป็นพลังงานที่แข็งมากๆ หมายความว่าในชีวิตท่านนะครับ จะต้องเคยผ่าน เคยริมรสชีวิตมาทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์ มีเงินมากไม่มีเงินนะครับ หมายความว่าในช่วงจังหวะชีวิตต่างๆ เช่นส่วนมากเกิดมาตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับ จะต้องลำบากก่อนนะครับ พอลำบากแล้วในช่วงใดช่วงหนึ่งจะเจอสภาวะที่โดนหักหลัง ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิด คนที่ท่านไว้ใจมากที่สุด และจะมีจังหวะที่ชีวิตดวงขึ้น หาเงินได้เยอะเดือนหนึ่งได้หลายแสนบาท ใช้เงินแบบกระจาย ใช้เงินแบบไม่คิด และจะเจอจังหวะช่วงที่ไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าวก็มีนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นพลังงานของคนมีบุญ เพราะว่าท่านได้ตั้งจิตมาในชาติภพนี้ว่าอยากจะลิ้มลอง อยากจะลิ้มรสชีวิตของมนุษย์เนี่ยทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นจนเป็นรวยนะครับ เป็นชีวิตที่ต้องดิ้นรนหาเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองอะไรเป็นต้นนะครับ และพลังงานวันนี้นะครับที่ขึ้นมาเด่นมากๆคือเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยพิทักษ์รักษาในตัวท่านนะครับ ท่านเป็นคนมีของนะ ท่านลองนึกดูว่าตั้งแต่วัยเด็กมาเนี่ย เหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรร้ายๆแต่มันไม่สามารถทำอะไรให้ท่านได้ บางท่านนี่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่เหมือนจะร้ายแรงแต่ท่านกลับไม่เป็นอะไรนะครับ เหมือนบางทีนั่งอยู่ในรถทัวร์มีคนเสียชีวิต ท่านกลับไม่เป็นอะไร กลับได้รับรอยแผลเป็นแค่ถลอกนิดหน่อยอะไรเป็นต้น อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างนะ เหมือนพลังงานเหมือนมีเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ เหมือนมีเทพองค์ใหญ่ที่แฝงร่างท่านอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าท่านนั้นไม่รู้ตัวยังปฏิบัติไม่ถูก อันนี้ก็คือพลังงานในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงก็ขอให้ฟังเนื้อหาต่อไปนะครับ เอาละครับ เนื้อหาในวันนี้ตามพลังงานไพ่ในวันนี้นะครับ ตามหัวข้อว่าเงินทองกำลังจะเข้ามาดวงท่านพ้นเคราะห์แล้ว หมายความว่าถ้าท่านได้มาฟังเนื้อหาคลิปนี้ ท่านจะรู้สึกว่ามันใช่กับชีวิตท่านมันตรงและ คำอธิบายในคลิปนี้มันจะปลดล็อกชีวิตท่านนะครับ หมายความว่าใครที่มีปัญหาที่ผ่านมานะครับ ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจพัฒนาตัวเองนะครับ อันดับแรกคือท่านจะต้องรู้ก่อนนะครับ ตอนนี้ว่าใครเทพองค์ใดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่แฝงกายอยู่กับท่านอยู่นะครับ แล้ว องค์นั้นน่ะท่านมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร นะครับถ้าท่านรู้นะครับท่านจะได้ปฏิบัติถูกนะครับหลายๆคนที่ล้มลุกคลุกคลานที่เคยประสบพบเจอไม่ว่าจะความสุขความทุกข์มานับจากนี้ไปนะครับถ้าท่านปฏิบัติถูกท่านจะหลุดเลยนะครับหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมเลยและชีวิตจะมีแต่ความสุขถ้าใครที่เดินสายในการทำมาหากินในการทำเงินส่วนมากสายนี้ จะเป็นสายบุญขึ้นมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าท่านมีเงินแล้วท่านรู้จักเอาเงินไปบำรุงพระพุทธศาสนานะครับช่วยเหลือคนนะครับสิ่งเหล่านี้คือมันคือในเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณตามจิตเดิมแท้ที่ท่านอยากจะมาเกิดนะครับมันจะทำให้ชีวิตท่านมีความสุขต่อไปนี้คือท่านจะต้องรู้คุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับแน่นอนว่าที่ผ่านมาที่ท่านประสบปัญหาจากรวยล้นฟ้ามุ่งหน้าสู่เขาเรียกว่าดับดิ้นตอนนี้เขาเรียกว่าเริ่มฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองกลับมาได้แล้วในอนาคตถ้าท่านกลับมามีเงินมีทองอีกท่านก็จะล้มอีกนะครับถ้าถ้าเกิดว่าท่านยังไม่สามารถที่จะบรรลุภาวะบรรลุความคิดบรรลุสิ่งที่ท่านตั้งใจมาเกิดในจุดนี้ได้ณวันนี้ถ้าได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพที่ท่านคอยพิทักษ์รักษาเราว่าเราจะเดินทางตามสายบุญตามสายจิตวิญญาณที่เราได้ตั้งใจอยากจะมาเกิดคือการช่วยเหลือผู้คนในสิ่งอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราในอดีตเขาขอให้นำมาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะได้มาช่วยเหลือผู้คนนับแต่นี้ต่อไปนี่คือในเรื่องของการพ้นเคราะห์ในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าจิตวิญญาณสายบุญนะครับและสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้มีความผูกพันไม่ได้มีจิตวิญญาณในเรื่องของสายบุญนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาท่านก็อยากให้คุณเขาเรียกว่าหันหน้ามาปฏิบัติดีช่วยเหลือคนบ้างเพื่อสร้างบุญกุศลให้กับตัวเองและอะไรก็ตามที่คิดก็ขอให้ลงมือทำนะครับเพราะที่ผ่านมาอันนี้คือไม่ใช่สายบุญนะครับที่ผ่านมาเหมือนตัวท่านเนี่ยมีแต่คิดและมีแต่เรียนอยากจะเรียนโน่นอยากจะเรียนนี่อยากจะศึกษาโน่นอยากจะศึกษานี่แต่ในสิ่งที่อยากได้กลับยังไม่ลงมือทำนะครับเช่นอยากเป็นเจ้าของธุรกิจก็ยังทำงานประจำอยู่ก็ยังไม่มั่นใจก็ยังคิดอยากจะไปเรียนเพิ่มอยากจะไปศึกษาต่อปริญญาโทอยากจะไปศึกษาอันนี้ต่อคือการที่จะเรียนรู้การที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมันไม่ผิดแต่สิ่งที่ผิดคือท่านยังไม่ลงมือทำในสิ่งที่ท่านปรารถนาอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็ต้องเริ่มที่จะลงมือทำลงมือทำการค้าอาจจะยังไม่ต้องถึงระดับที่จะต้องลาออกจากงานประจำแต่ท่านต้องขยันมากขึ้นต้องมานั่งคิดแล้วว่าแทนที่จะเอาเวลาไปลงคอร์สเรียน ความรู้ที่หาในออนไลน์ได้นะครับหรือ ศึกษาตามคอร์สอะไรต่างๆตามเวลาที่เรามีแต่สิ่งที่อยากจะโฟกัสคือถ้าอยากเป็นเจ้าของธุรกิจก็ควรจะเริ่มลงมือทำเลยนะครับเริ่มจากทุนน้อยๆตอนนี้พลังงานมันแบ่งแยก จะทำเลยก็กลัวจะไปไม่รอดจะลาออกจากงานมาทำจริงจังกลัวจะไปไม่รอดแต่พอทำงานก็มีความเครียดมีความกังวลนะครับว่าทำงานไม่มีความสุขอยากจะเป็นนายตัวเองเป็นต้นเพราะฉะนั้นพลังงานมันสับสนนะครับ ฟังคลิปนี้แล้วให้ทำตามนี้คือให้ชัดเจนกับตัวเองนะครับงานประจำยังต้องทำอยู่ไม่ต้องสับสนว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกธุรกิจส่วนตัวอยากมีให้ทำทันทีนะครับลงมือทำเลยอาจจะเริ่มลงทุน ห้าพัน หมื่นหนึ่ง เป็นต้นนะครับเริ่มเอาของมาขายหรือเริ่มทำอะไรก็ก็ช่างอ่ะเปิดเว็บไซต์เปิดเพจเปิดอะไรลงมือทำแล้วความรู้ค่อยๆศึกษาทำแล้วท่านจะเห็น อะไรที่มันควรเสริมไม่ควรเสริมท่านเริ่มขายแล้วท่านจะมีความสุขเขาเรียกว่าพลังงานอ่ะมันจะมีความสุขมันจะโฟกัสถูกที่ว่าเลิกงานมาลุยธุรกิจส่วนตัว อ่าเสร็จแล้วไปทำงานเลิกงานลุยธุรกิจส่วนตัวชีวิตท่านจะอยู่กับสองอย่างนี้พอทำไปได้สักพักหนึ่งธุรกิจส่วนตัวที่ท่านทำนั่นแหละมันเริ่มขยายและมันเริ่มมีรายได้เข้ามาเขาเรียกว่าเพื่อเพียงพอกับรายจ่ายในรายเดือนไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่ารถหรือค่าส่งอะไรต่างๆนะครับถึงเวลานั้นท่านจะออกจากงานประจำก็ออกได้นะครับแต่เวลานี้ก็ขอให้ทำตามนี้เอาละครับนี่ก็คือพลังงานในวันนี้นะครับกัลยาณมิตรท่านใดถ้ามีโอกาสเข้ามารับฟังก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับเพื่อ ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขาและมันเกิดประโยชน์มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกๆท่านเลยนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ